สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนชาวสามช่าและพี่เพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เคยมีสมาชิกนะฮะและผู้รับชมนะครับ เคยถามมาว่า พวงมาลัยแต่งซิ่งนะครับผมที่เราใช้กันติดรถกระบะรถเก๋งนะครับผมจะกดสามช่าได้ไหม กดดีไหมนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ากดดีนะครับ แล้วก็ช่วงกระโดดดีด้วยนะครับผมและเรามีคลิปนะครับจาก พี่ตีเฮฮานะครับ แอดมินนะฮะกาแฟแต่ดังนะครับผมโหคันนี้แต่สุดนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังกันเลยนะครับนะพี่ตีจัดไป
หมากระโดดอย่างเดียวเลยนะ พอมา
ครับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับนะพวงมาลัยแต่งซิ่งที่ติดรถกระบะรถเก๋งนะครับ บีบแตรสามช่าได้หรือเปล่านะครับ บอกได้เลยนะครับ บีบได้นะครับผมและกระโดดดีด้วยนะครับผมนะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่ตีนะฮะแอดมินกาแฟแต่ดังนะครับที่ส่งคลิปมาให้รับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ